สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปวิดีโอทุกท่านพบกับผมช่องพงษ์จินดาบรรลัยยนต์สโลแกนซ่อมให้พัง วันนี้มาซ่อม ที่ปัดน้ำฝนตอนนี้เข้าฤดูฝนแล้วพอดีวันนี้ผมไป เดินทางทำธุระนะครับฝนตกตลอดทางฝนรินเปิดตลอดพอขากลับยังไม่ถึงบ้านด้วยซ้ำนะครับที่ปัดน้ำฝนไม่ทำงาน ก็เลยปิดลองเปิดดูใหม่ก็ยังเงียบถึงบ้านเช็คฟิวส์แล้วไม่ขาดฟิวส์ของที่ปัดน้ำฝนไม่ขาด ก็เลยลองเสียบแล้วก็ลองเปิดดูปรากฏว่าโดยไม่สตาร์ทนะครับพวกไฟแบตเตอรี่ไฟรูปเครื่องยนต์มันจะตกวูบเวลาเราเปิดที่ปัดน้ำฝนแสดงว่าไฟมาถึงมอเตอร์แล้วแล้วลองจับสายตรงนี้อุ่นๆมอเตอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับปัดน้ำฝน โดยน็อตตัวนี้จะเชื่อมเข้ากับแกน อีกหนึ่งสาเหตุก็คือแกนใส่มาไม่ถูกตัวปัดน้ำฝนนะครับตอนหยุดมันจะอยู่บริเวณนี้เพราะฉะนั้นจะตีกระแทกตึก ตึก ตึกปกติแล้วต้อง หยุดที่ตำแหน่งนี้ ขึ้นสุดแล้วก็หยุดที่ตำแหน่งนี้ ก็เลยทำให้เกิดความร้อนนะครับแต่ให้ชัวร์ นะครับก็จะลองวัดไฟว่ามาจริงหรือเปล่าทำการวัดดูนะครับโดยตั้ง ดี ซี อีกเส้นหนึ่งคีบกราว เอาลองเปิดสวิตช์อ่าเห็นไหมครับไฟมาละ หรือ มอเตอร์ดูครับว่า มันเป็นยังไงทำงานอย่างไรเจอสาเหตุแล้วครับ หรือออกมา ปรากฏว่าแม่เหล็กที่ติดอยู่ด้านข้างหลุดออกหมดแล้วมันก็จะไม่หมุนนะครับมันต้องติดอยู่กับตัวนี้แล้วก็ เป็นระยะห่างกับตัวนี้นิดหนึ่งเป็นสนามแม่เหล็กผลักดันให้หมุน นี่ปกติมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับคราวนี้มันหลุดกาวมันหมดสภาพหลุดออกมาเลย ก็ต้องพยายามใส่เข้าไปให้เหมือนเดิมที่สุด ปัญหาก็คือผมไม่มีกาวผมมีแต่กาวไม่เย็นกาวร้อนแล้วจะใส่คราวนี้ถ้าผมหยอดลงในระหว่างที่มันที่เรายัดเข้าไปจัดทรงจัดรูปจัดตำแหน่งให้อยู่ที่เดิมถ้าเกิดกาวมันแห้งก่อนก็จะไม่ได้ตำแหน่งเดิมแต่ถ้าเราใส่ไปก่อนค่อยหยอดทีหลัง ก็กลัวมันจะกาวไม่ทั่วถึงทุกจุดจะลองหยอดสักนิดหนึ่งแต่มันก็ไม่ค่อยดูดนะครับมันจะดูด อีกด้านหนึ่งส่วนด้านนี้ดูดนิดๆก็น่าจะพอขยับได้ ใส่ให้ถูกเหมือนเดิมฉะนั้นผมใส่เลยดีกว่าครับใส่แล้วก็ดูร่อง ให้ได้เหมือนเดิมขยับ ดูลาย ดูสีเดิมมันนะครับจากนั้นก็พยายามหยอดกาวช่วยกดหยอดกาวไม่เย็น คือกาวร้อน พอหยอดแล้วเราก็หยอดด้านนี้แล้วก็ข้างนี้ส่วนด้านล่างหยอดไม่ถึงแน่นอนประมาณนี้นะครับที่จะทำลองดูก็รอให้มันแห้งสนิท ดีเสียก่อนต้องขยับไม่ให้มันไหล ไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ จะช่วยให้กาวทั่วถึงดีกว่าดีกว่าปล่อยไหลทิ้งส่วนด้านในลึกๆอย่างเช่นด้านนี้เป็นด้านนอกด้านในเราค่อยๆหยอดแล้วก็เอียงให้มันไหลลงไปก็น่าจะได้น่าจะช่วยได้แต่ระวังอย่าเข้าตรงกลางไปติดพวกบูท พวกนี้นะครับ อีกด้านก็ทำเช่นเดียวกันอย่างนี้ไม่ต้องรีบร้อนครับรอให้แห้งสนิทดีก่อนหรือจะเอาพวกอุปกรณ์ช่วยล็อกอย่างเช่นที่ผมเคยทำในช่องช่องหนึ่งพงจินดานะครับก็พวกใช้พวกก้นบุหรี่ช่วยล็อกไว้ก็แข็งแรงดีมากครับ โอเคน่าจะอยู่แล้วครับแต่ก็ต้องลองใช้งานจริงเพราะว่า เมื่อใช้งานจริง เจอกระแสไฟฟ้ามันก็จะเกิดแรงบิด ด้วยนะครับตอนนี้มันไม่มีมีแค่แรงดูดแรงดูดแรงบิดแรงผลัก แล้วลองประกอบดูลองประกอบนะครับโดยใส่ถ่านเข้าไปใส่ถ่านเข้าไปดังเดิม วิธีการใส่ก็ ให้ปลดสปริงก่อนปลดสปริงถ่านมันจะได้ไม่ดันจากนั้นก็ใส่ทุ่นเข้าไปแล้วก็ดันถ่าน ออกช่วยๆมันหน่อยโอเคเข้าไปแล้วครับแล้วก็ค่อยใส่สปริงค่อยใส่สปริงกลับ เห็นไหมครับสปริงก็ดันแล้วทำเหมือนกันทั้งสามตัว เข้าไปแล้ว จากนั้น ลองเปิดดูครับอ้าว หมุนแล้วครับไหนล่ะจืดเดียว อ่าหมุนแล้วเห็นไหมครับโอเคครับเสร็จแล้ว แต่ตั้งตอนลงพลาดนิดหนึ่งเดี๋ยวค่อยตั้งใหม่นะครับเดี๋ยวลองเปิดอ่าได้แล้วครับ ตัวนี้หน่วงเวลาได้แล้วครับโอเคครับเสร็จแล้วครับ ไม่ต้องซื้อใหม่ซื้อใหม่ก็เบิกของแท้หลายพันเกือบหมื่นก็ เราเช็คดูอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อประหยัดลดต้นทุนได้ก็หมดไม่กี่ตังค์หมดกาวหยดหนึ่งสองหยดตีเป็นเงิน สิบยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่ไม่ต้องจ้างช่างทำเองกันได้นะครับลองเช็คดูได้เสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ